ชาวกัมพูชาบอกวัดไทยนี่คล้ายวัดเขมรจังเลยเนาะอ้าววัดเขมรมั้งที่ขายวัดไทยอ่ะสื่อกัมพูชารายงานประธานาธิบดีฝรั่งเศสเยือนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามของไทยและจะช่วยประชาสัมพันธ์สนับสนุนการก่อสร้างวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสาขากรุงปารีสหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดโพปารีสในเมืองหลวงของฝรั่งเศสก่อนที่จะไปติดตามข่าวของเราในวันนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่องของเราครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยท่านที่กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับด้วยสื่อของกัมพูชาอย่าง KBN New Plus นะครับก็ได้รายงานข่าวนี้เอาไว้และก็เป็นภาพของประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสนะครับได้เยือนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามของไทยของเราและทางประธานาธิบดีของฝรั่งเศสก็ให้คำยืนยันว่าจะช่วยประชาสัมพันธ์และสนับสนุนการก่อสร้างวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสด้วยนะครับจริงๆแล้ววัดไทยของเราก็มีสาขาอยู่ทั่วโลกเลยนะครับมีการไปตั้งวัดไทยทั้งในทวีปยุโรปทวีปออสเตรเลียทวีปอเมริกาหรือแม้แต่กระทั่งในแอฟริกาตอนนี้ก็มีวัดไทยแล้วนะครับแต่มันก็น่าแปลกใจที่ข่าวนี้เป็นข่าวของวัดไทยและฝรั่งเศสแต่กัมพูชากลับเอาข่าวนี้ไปลงให้คนกัมพูชารู้สึกเคืองใจตัวเองเล่นๆซะอย่างนั้นนะฮะหลังจากที่สื่อของกัมพูชาได้รายงานเรื่องนี้ออกไปครับคุณผู้ชมครับก็มีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกันเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าทำไมวัดไทยคล้ายกับวัดเขมรขนาดนี้แต่ไม่เคยเอะใจเลยว่าจริงๆแล้ววัดเขมรต่างหากที่คล้ายวัดไทยนะครับโดยวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพนั้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีเจดีย์สำคัญ4รัชกาลอยู่ที่วัดนี้นั่นก็คือเจดีย์ประจำพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4อยู่ที่วัดนี้โดยประวัติวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้นสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแต่ไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับการสร้างแต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหลังปีพ.ศ. 2231 ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชบ้างก็ว่าสร้างในสมัยสมเด็จของพระเพทราชาเดิมเรียกวัดโพธารามหรือวัดโพสันนิษฐานว่าเป็นที่ประดิษฐ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งในครั้งสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้โปรดเกล้าให้สถาปนาวัดนี้ขึ้นใหม่ในปีพ.ศ. 2331 โดยทรงสร้างพระอุโบสถพระระเบียงพระวิหารตลอดจนบูรณะของเดิมและแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2344 และได้โปรดเกล้าทรงพระราชทานนามว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแปลว่าที่อยู่อันสง่างามของพระพุทธเจ้าเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะครับหลังจากที่สื่อของกัมพูชาได้รายงานข่าวนี้ออกไปนะครับก็มีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่ารู้ทันหน้าพอสร้างวัดไทยเสร็จเขมรก็จะแปะธงและก็เคลมว่าเป็นวัดเขมรคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากรีดมันออกมาสิเขมรกรีดมันออกมาวัฒนธรรมไทยแท้ๆเลยความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่จนมองไม่เห็นทั้งวัดเพราะองค์ใหญ่มากและความรู้สึกของฉันพอมองย้อนกลับไปใช่มันดูคล้ายของเขมรมากๆหลังจากนั้นก็มีชาวไทยไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฝีมือคนไทยแน่นอนไม่ใช่เขมรคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวไทยนะมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอุ้ยบ้านเลขที่2ดิ้นดิ้น คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคล้ายเขมรอีกแล้วเป็นต้นตำรับเป็นเจ้าของอีกแล้วเขมรช่างยิ่งใหญ่เสียจริงๆอะไรอะไรก็มาจากเขมรยิ่งใหญ่ครอบครองโลกขนาดนี้ทำไมถึงไม่พัฒนาทำไมไม่มีใครรู้จักขอทานเยอะขโมยเยอะมาเป็นแรงงานต่างด้าวในไทยตั้ง2 ล้านกว่าคนนี่เหรอเจ้าของต้นตำรับทำไมช่างอยู่อนาถายากไร้เสียจริงๆหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับชาวไทยคนนี้นะครับโดยบอกว่าเพราะรัฐบาลกัมพูชาปัจจุบันเป็นแค่หมากตัวหนึ่งของเวียดนามเขมรจึงไม่สามารถพัฒนาได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฝรั่งเศสสร้างถ้ำให้พวกเขมรแล้วนะ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า นึกว่าข่าววัดเขมรคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเขากำลังก้าวหน้าไปอีกก้าวแล้วความคิดเห็นต่อไปครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่านึกว่าวัดของเขมรหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคิดอยากจะเคลมแต่ฝีมือน่ะมันต่างระดับกันมากเลยนะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับชาวไทยคนนี้นะครับโดยบอกว่าอิจฉาหรือไงพวกโจรหลังจากนั้นชาวไทยคนนี้ก็ตอบกลับชาวกัมพูชาอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าจะเอามาจากตรงไหนให้คนไทยอิจฉาถามหน่อยความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากัมพูชาของเรามีวัฒนธรรมที่เก่าแก่คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแอดมินสาขาขแม เล่นเรื่องนี้หน่อยมาขอเรียนทำแคนในไทยน่ะไม่อายเหรอภูมิปัญญาไม่มีเสือกอยากได้ของคนอื่นเป็นของตัวเองน่ารังเกียจจริงๆและเขาก็โพสต์ภาพข่าวที่ศิลปินแห่งชาติกัมพูชามาเรียนทำแคนที่ประเทศไทยเอาไว้นะครับครับวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆที่แอดเอามาฝากกันนะครับก็วัดก็วัดไทยนะฮะสร้างมาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาซึ่งก็เป็นสมัยที่กัมพูชาตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยนั่นเองนะครับแต่กลับบอกว่าวัดไทยนั้นคล้ายวัดของกัมพูชาไม่ได้คิดในสมองเลยว่าวัดกัมพูชาต่างหากที่มันคล้ายกับวัดไทยของเรานะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ